คนอันนี้เป็นลอนที่มันแบบเซ็ตตัวแล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะไม่ได้ฟูจนเกินไปนะ มันจะมีความแบบทิ้งน้ำหนักนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ลอนที่สวยมาก วันนี้นะคะเรามีของเล่นใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นของที่จะทำให้การม้วนผมของคุณง่ายขึ้นเยอะมาก แล้วก็ช่วยประหยัดเวลาด้วยนะจ๊ะ นี่หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้คลิปนี้เนี่ยเรามาลองใช้ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากรู้มันใช้งานง่ายขนาดไหน ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะจ๊ะ Hey guys สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dujdow Channel นะคะ วันนี้เราแนะนำตัวกันแบบอินเตอร์นิดนึง เฮ้ยกุ้ง Hey guys อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอยากให้แนะนำเป็นคนไทยก็ยังไง Hey guys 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 เอาล่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนเพื่อนเนี่ยทำผมกันจ้า จริงๆก็ไม่เชิงสอนหรอกเพราะว่ายังใช้ไม่เป็นเลย เอาเป็นว่ามาเห่อะดีกว่า เห่อะแล้วก็มาลองทำให้เพื่อนได้ดูละกัน พอดีเราได้ของเล่นมาใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องม้วนผมนั่นเองนะคะ ของแบรนด์ Mira นะ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Miracle เอ็กซ์ ทรี Air Smooth นะคะ เป็นเครื่องม้วนผมแบบ automatic มาเปิดเลยดีกว่าข้างในกล่องนะคะ นี่ เขาก็จะมีคู่มือมาให้ก่อนหนึ่ง และนี่เป็นตัวเครื่องของเขานะคะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีแกนใส่เข้าไปตรงนี้นะ แต่หลักๆก็คือตอนที่มันยังไม่ใส่แกนอะเหมือนนี่เลยอะคบเพลิงอะไฟคบเพลิงอะสายของเขานะคะ ก็จะมีตรงนี้มาให้ ตัวที่พันเก็บสายนะคะ เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะ สายเนี่ยค่อนข้างยาวใช้ได้เลยนะหัวปลั๊กของเขาเป็นในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้มาดูแกนของเขานะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะให้มาทั้งหมดด้วยกัน สาม แกนนะคะอ่ะและนี่ก็เป็นขนาดแกนของเขานะคะ ก็คือ สิบแปด ยี่สิบหก แล้วก็ สามสิบสอง ถือได้ว่าคุ้มมากๆ ซื้อหนึ่งได้ถึงสามคือมันเลิศตรงที่เปลี่ยนแกนได้นี่แหละทุกคน แล้วเวลาที่เราเดินทางหรือว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องพกหลายๆเครื่องนึกออกปะแล้วพกตัวเดียวแล้วก็เปลี่ยนหัวม้วนเอาเขาให้อันนี้มาด้วยนะคะ เป็นถุงใส่สำหรับพกพานะคะ เดี๋ยวเรามาใส่แกนกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งขนาดแกนที่เราจะลองในวันนี้นะคะ คือแกนเบอร์ สามสิบสอง เวลาใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลย แค่เอาแกนเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้นะ ก็ให้บิดมาที่ล็อกอ่า นี่เรียบร้อย มันก็ไม่ออกไม่หลุดไม่ขยับแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกเนี่ย มันก็จะมันก็จะไม่อยู่ไง การใช้งานค่ะ เวลาเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีไฟสีเขียวขึ้นตรงปุ่ม off นะ เพื่อให้รู้ว่าไฟเข้าแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เวลาใช้งานนะคะ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เนาะ ซ้ายขวานะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันไปทาง ซ้ายหรือขวา ตอนนี้นะคะแล้วก็เปิดเครื่องวอร์มเครื่องก่อนนะคะรอมันร้อนนะคะในขณะที่รอเดี๋ยวเราจะมาแบ่งผมกันจ้ะ ซึ่งเขาก็มีกิ๊บมาให้ด้วยเนาะตรงนี้ขยับได้อะซึ่งมันสามารถหนีบผมหนาๆได้ด้วยนะคะแบบนี้ แบ่งไปคร่าวๆนี่แหละแบบไม่ต้องเป๊ะแกนสามสิบสองที่เราเลือกมาใช้เนี่ยคือมันค่อนข้างเป็นลอนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นลุคที่ได้เนี่ยมันจะให้ความ wavy เป็นธรรมชาติเป็นลอนแบบเป็น feel เกาหลีอันนี้เป็นแกนยี่สิบหกอันนี้เนี่ยก็จะเป็นขนาดที่เราใช้อยู่มันก็เห็นลอนชัดขึ้นมาหน่อยส่วนลอนสิบแปดอันนี้บอกตรงๆว่ายังไม่เคยลองใช้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยจะให้ลอนชัดที่สุดแล้วใครอยากได้ลุคแบบเปรี้ยวๆเซอร์ๆผมแบบจิกๆแบบฝอยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำดูได้นะคะซึ่งตอนนี้เครื่องของเราน่าจะเข้าที่แล้วนะคะวิธีใช้นะคะก็คือแบ่งผมให้เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะ เราผมสอดเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็กดนะคะให้มันม้วนของมันเองเลย นี่ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเสียงค่ะทุกคน อุ้ยออกมาแล้วค่ะทุกคน ไม่มีเสียงหรอต้องมีเสียงไม่ใช่หรอเฮ้ยแล้วมันไม่มีเสียงหรอมันบอกว่ามันจะมีเสียงไม่ใช่หรออ่านี่นะคะก็ออกมาแล้วค่ะนี่หนึ่งอันหนึ่งลอนลอนสวยมากแต่นี่คือผมดาวอะสั้นประบ่าไงมันเลยเห็นลอนไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ใครที่ผมยาวนะทำออกมารับรองลอนเนี้ยคือธรรมชาติสุดๆเลยแล้วก็จะบอกว่าแกนตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยาวเพราะฉะนั้นคนผมยาวหมดห่วงเลยม้วนแล้วมันแบบหนาเกินไปม้วนแล้วแบบมันความร้อนมันไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้เนาะแล้วมันง่ายมากสะดวกมากตรงที่เนี่ยมืออยู่เฉยๆเลยมันม้วนให้ automatic อันนี้เราจะเสียบเข้าไปตรงบริเวณโคนผมหน่อยนะคะเพราะมันจะได้ ม้วนตั้งแต่โคนผม แล้วดูคือมันง่ายไหม ชีวิตมันจะง่ายอะไรขนาดนั้นวะเขาบอกว่าแกนตัวเนี้ยเป็นแกนเคลือบ Diamond Air Smooth ลิขสิทธิ์จากเมกา
แล้วยังไงแล้วมันดียังไงก็คือเขาช่วยทำให้ผมลอนเด้งสวยไม่เสียไง
ก็คือให้ม้วนไปเรื่อยๆหรอมันจะถึงจะเสียง อ๋อเสียงมาแล้วนี่ไง อ๋อคือเราต้องกดค้างไปเรื่อยๆเลยนะคะมันถึงจะมีเสียงเป็นไง ลอนที่ได้ออกมา เด้งมากจ้า ดู อุ้ยทำลอนง่ายสุดอะไรสุดอันไหนที่ลอนยังไม่ชัดนะคะแล้วก็ทำซ้ำได้นะแบบนี้เลยมันก็จะได้แหละ เฮ้ยง่ายมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราทำแกนยี่สิบหกกับแกนสิบแปดให้ทุกคนดูด้วยดีกว่าคือมันต้องปิดเครื่องก่อนนะถึงจะเปลี่ยนถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องอยู่อะแล้วเราเปลี่ยนเลยเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะคะมันจะไม่ร้อนเพราะฉะนั้นเราต้องปิดก่อนเมื่อกี้เราทำผิดทุกคนคือเราชอบตรงที่แบบมันสามารถรับผมได้ในปริมาณที่เยอะมากคือเราเป็นคนที่ผมหนาเวลาที่เราจะม้วนทีนึงเนี่ยเราต้องใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีในการม้วนแต่ตัวเนี้ยมันสามารถเอาผมเยอะๆเข้าไปได้เลยอะโดยที่ตอนออกมาก็คือ ก็คือเด้งเลิศมากเลยอะ อ่า มาดูกันจ้า โอ้ อ่าเทียบกันสามแกนนะคะ ทีนี้นะคะเราก็แค่ทำแบบนี้แหละให้ทั่วทั้งหัวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาใช้ลอนสามสิบสองเหมือนเดิมต่อ เราก็จะทำให้มันฟูๆพองๆหน่อย อ่ะเอาล่ะทุกคนผมที่ออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการม้วนผมม้วนผมไม่เก่ง ตัวนี้เราแนะนำเลย เพราะว่ามันใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่แบบปังเกินคาด ผมม้วนลอนสวยมาก แล้วก็ออกมาเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ม้วนผมดีๆ เฮ้ย อันนี้คือแนะนำเลยเว้ย Miracle เอ็กซ์ ทรี Air Smooth ตัวนี้นะคะ ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูใน ไอ จี ของเขาได้ก่อนเลยนะคะ ไอ จี นี้เลยนะคะ mira thailand dot official ซึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีรุ่นให้ทุกคนได้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทำผมลอนผมม้วนนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทำผมตรงเนี่ยเขาก็จะมีหวีไอออนลบก็มีที่หนีบผมที่ออกมาใหม่ล่าสุดตัวนี้เลยเป็นที่หนีบผมอินฟราเรดจะบอกว่าตัวนี้หนีบผมได้ดีมากๆหนีบทีนะลื่น smooth ปรืดๆหนีบลื่นหนีบลื่นอ่ะเอาล่ะวันนี้ไปก่อนแล้วดีกว่าค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่ Dujdow Channel ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย